วันนี้เรามาพูดคุยถึงความแตกต่างระหว่าง รักตัวเอง เห็นแก่ตัว ชื่นชมตัวเอง หลงตัวเอง เข้าใจตัวเอง สงสารตัวเอง การรักตัวเองก็คือการไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสุขภาพนะคะ คือการดูแลสุขภาพของเราให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอนะ หรือแม้แต่วิธีคิดของตัวเองค่ะ ไม่ฝืนที่จะทำอะไรในสิ่งที่จะทำเพื่อให้คนอื่นมาชอบหรือมารักเรานะคะ โดยที่ฝืนกับความรู้สึกของตัวเอง เห็นแก่ตัวคือเอาแต่ประโยชน์ส่วนตนโดยที่ไม่สนใจผลประโยชน์ของคนอื่น เราไม่สนใจว่าผู้อื่นจะลำบากหรือรู้สึกยังไง หรือแม้กระทั่งการตามใจตัวเองมากจนเกินไป เรารู้ทั้งรู้ว่าอาหารนี้เป็นอาหารที่จะทำร้ายตัวเราเอง แต่เราก็ยังบริโภคเป็นปริมาณมากๆในทุกๆวันจริงอยู่นะคะ บางครั้งนะเราอาจจะต้องตามใจตัวเองบ้างในการกินของหวาน แต่ว่าเราต้องรู้นะคะว่า ถ้าเรารับประทานมากจนเกินไป สิ่งนั้นจะทำร้ายตัวเราเองค่ะ ชื่นชมตัวเองก็คือการที่เรามองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองค่ะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำหรือความสำเร็จนั้นจะเป็นความสำเร็จเพียงแต่เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าเราก็ชื่นชมในความพยายามของตัวเราเองค่ะ หลงตัวเองก็คือมากกว่าการชื่นชมตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเคยทำผิดใดๆ เราก็มองไม่เห็นในสิ่งที่เราผิดนั้นๆเลย เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกเสมอนะคะ สิ่งที่คนอื่นพูดนั้นไม่เข้าหูเราเลยสักนิด เข้าใจตัวเองก็คือรู้นะคะว่าเรามีเป้าหมายและเราต้องการอะไรในชีวิตนะคะ และนอกจากนั้นเรายังรู้นะคะว่าธรรมชาติของตัวเราเองเป็นอย่างไร เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่สังเกตตัวเองและเราก็มองและพูดคุยกับตัวเองค่ะ เข้าใจว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่ดีนั้นเพราะอะไร และเข้าใจว่าวันนั้นที่เราทำผิดพลาดไปเพราะสาเหตุอะไร ยอมรับและรับผิดชอบในสิ่งที่เราเลือกที่จะทำหรือไม่ทำสงสารตัวเองแล้วคิดนะคะว่าสิ่งที่เราเจออยู่นั้นนะคะเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดในโลกนี้และไม่มีใครได้พบเจอสิ่งเดียวกับเราเลย เราลืมคิดไปว่าบนโลกนี้มีคนเป็นร้อยล้านคนเลยนะคะ ดังนั้นไม่มีทางเลยที่ปัญหาในสิ่งที่เราเจอเราจะพบเจอแต่เพียงผู้เดียวนะคะ เราควรจะคิดต่างหากค่ะว่าคนเหล่านั้นที่ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆเหล่านี้ไปได้เขาทำและเขาคิดอย่างไร การสงสารตัวเองจึงไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ แต่การที่เราผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้ต่างหากล่ะเป็นสิ่งที่เราน่าที่จะชื่นชมกับตัวเองมากๆเลย ให้กำลังใจตัวเองและผ่านมันไปให้ได้นะคะ